สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆของวันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ ขึ้นสินค้ากันเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นอิเซกิ NT540 นะคะ อุปกรณ์มีใบมีดดันดินหน้า ผานพรวน LCS ใหม่แล้วก็หางตัดหญ้าใหม่จาก LCS นะคะ เตรียมจะส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่อำเภอพระแสงนะคะ คุณพี่จุฑารัตน์และครอบครัวไว้วางใจโอนสั่งจองสินค้าเอาไว้นะคะคันนี้โอนจองจบออนไลน์ด้วยขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองสุราษฎร์ธานีมากๆค่ะ สั่งจองสินค้าเอาไว้และได้ฤกษ์งามยามดี รับสินค้าวันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 พฤษภานี้รอรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ปลายทางพระแสงสุราษฎร์ธานีวันที่ 5 รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ